คืนนี้ลุงแมวจะนอนเล่นตัว Steam Deck นะครับ กับตัว NREAL Air แบบจริงจังนะ ลุงแมวเพิ่งนึกขึ้นได้ครับว่าถ้าเราจะต่อจอยสำหรับนอนเล่นนะ เราควรจะต่อจอยคอน มันถนัดกว่าเพราะว่าถืออิสระเลยนะ แบบไหนก็ได้มือซ้ายอยู่ตรงไหนมือขวาอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับจอยคอนด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะ เสียบกับ Steam Deck นะ ถ้าปกติเราก็ต้องเปิดอย่างนี้ใช่ปะจอเนาะจาก Steam Deck ใช่ไหมมาละนะเนี่ยนะครับ ก็คือต้องใช้ controller ของ Steam Deck ในการบังคับถูกป่ะ แบบนี้นะ เฮ้ย มันเด็ดมากนะ พกไปไหนมาไหนก็ได้นะ ไปเล่นร้านกาแฟก็จะเป็น feel ประมาณเนี้ย โอเคมากนะ ผ่อนคลายแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ลุงแมวเสียบแป๊บเดียวนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เออ น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่า pair บลูทูธได้ด้วยนะครับ นี่ไงเราก็สามารถไปนอนเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ สบายๆนะ แต่ท่านอาจจะทราบนะครับว่าห้องตายข้างล่างแอร์เสียนะ เพราะฉะนั้นลุงแมวก็อพยพมานอนในห้องห้องทำงาน
ตอนนี้ชายเล็กอารมณ์ไม่ดีนะ นี่ด้านนี้มีลูกสาวอยู่ หลบชายเล็กอยู่ ก็ด้านนี้มีเมียชายเล็กอยู่ก็หลบอยู่เหมือนกัน ชายเล็กมูดดีมาก พูดเลยชายเล็กอยากกลับบ้านแต่กลับไม่ได้แล้ว
ก็เลยได้โอกาสนั้นแมวก็เลยจะมา test ดู ถือโอกาสนอนเล่นเกมไปด้วยแล้วก็หลับไปเลย ระยะของ Steam Deck เนี่ยมันกับสายตัว nreal Air เนี่ยมันประมาณเนี่ยนะสุดแขนนะ เราก็คงเอาอันเนี้ยวางไว้ข้างๆที่นอนแบบนี้ ก็มีสายสายของ nreal Air อยู่ สามารถใช้นี่นะสองอันตัวนี้นะครับในการควบคุมได้ ภาพมาละ volume ต่างๆใดๆเราปรับตรงนี้ไม่ได้นะ เราต้องเอื้อมมือไปปรับที่ตัว Steam Deck นะครับผมโหแบตเตอรี่เหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โหดอยู่นะ นอนตะแคงก็ได้นะ ก็เดี๋ยวนะ แต่ว่าสายเนี่ย ถ้ามันสายมันก็ต้องจัดนิดนึงนะ นี่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยก็นอนเล่นได้อะแล้วก็อย่างที่บอกนะ มือเราสองข้างมันอย่างนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นมันก็ไว้ยังไงก็ได้นะครับ เนี่ยก็เราก็ปรับขาแว่นตรงนี้ได้ เนี่ยพอรู้สึกว่านอนแล้วมันขอบแว่นมาชนนะ นอนหงายมันต้องหนุน โอ้ อ่า นี่นี่มีประเด็นนิดนึงก็คือ พอมันพอมันต่อกับ Steam Deck แบบมีสายใช่ไหม แล้วตอนกลางคืนเราไม่เห็นนะ มันก็อาจจะเกิดอาการแบบเมื่อกี้ได้นะครับ ก็คือเราเผลอไปดึงสายนะ แล้วก็ลากตัว Steam Deck ตกไปนู่นตกไปนี่ ต้องจัดท่าให้ดี ท่าไม่เท่าไหร่จัดสายให้ดีแล้วกัน จริงเอา Steam Deck วางไว้ข้างตัวเลยนะ เพื่อความปลอดภัยครับ และงานหนึ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือเรื่องบลูทูธเนาะ ตอนนี้ต่อจอก็จริงนะ แต่ว่าใช้บลูทูธด้วยนะครับ มันทำให้แบตเตอรี่มันลงเร็วกว่าที่กว่าที่มันควรจะเป็นนะ เนี่ย ตอนนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ controller หายครับ อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่ controller มันหาย ที่เราอาจจะต้องใช้ controller อันเดียว หรือจริงๆอาจจะเอาไว้นอนดูหนังน่าจะ work กว่าปะ อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วแต่ประยุกต์นะ เนี่ยแต่ controller มันอย่างงี้มันก็โอเคนะฮะ รู้ไหมว่า เนี่ยนะ เห็นไหม มันก็ แล้วแต่เราเนี่ย เอามือไว้ยังไงก็ได้นะ รัวปุ่มกันมันไปเลย แต่รู้ไหมยังมองว่าการนอนดูแบบ Netflix อะไรเงี้ย <laughs> นอนดู YouTube อะไรเงี้ย น่าจะโอเควะ เออ ถ้าอย่างเงี้ย นอนดู นอนดู Netflix จะสบายกว่าไหม นอนดู YouTube เนี่ยนะฮะ อืม ถ้าหากรู้ไหมรู้ไหมยังมองว่านอนดู YouTube อะสบายกว่า เด็ดอย่างรู้สึกได้ชัดเลย ดูหนังอะไรก็ได้นะครับ ดูสบายกว่า โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นต่อกัน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะ